Hello，大家好，欢迎大家来到第三季的跟杨老师学中文播客，我是杨丽群。这季的中文课是专门为初级和中级学习汉语的听众朋友们设计的。初级课程是每周六更新一次，而中级课程是每周日更新一次。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เรียนจีนกับหยางเหล่าซือพอดแคสต์ซีซั่น3ค่ะ ดิฉันหยางลี่ฉินมาพบกับทุกท่านเช่นเคยค่ะ บทเรียนภาษาจีนของซีซั่นนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อเพื่อนผู้ฟังทุกท่านที่เรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางค่ะ โดยทุกๆวันเสาร์จะเป็นบทเรียนสำหรับผู้เรียนระดับต้นและทุกๆวันอาทิตย์จะเป็นบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับกลางค่ะ วันนี้เป็นบทเรียนระดับต้นบทที่ 4 ค่ะ เรายังอยู่กันที่คำสรรพนามนะคะ หรือว่าคำที่ใช้แทนคำนาม หรือว่าคนสัตว์สิ่งของนั่นเองค่ะ คำสรรพนามที่เรารู้จักไปแล้วนะคะ มีคำว่าหนีก็คือคุณนะคะ หนินก็แปลว่าท่าน จะใช้กับ สรรพนามบุรุษที่2นะคะ สำหรับผู้ที่อาวุโสกว่าเรานะคะ ทั้งในด้านอายุหรือว่า ในด้านสถานะทางสังคมค่ะและเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ เราเรียนสรรพนามบุรุษที่1ไป1ตัวจำได้ไหมคะ คำว่าฉันภาษาจีนเรียกว่า 我ค่ะ 我แปลว่าฉันนะคะ และเราก็ยังเรียนพวกเรานะคะ เขาเรียกว่า我们พวกคุณก็คือหนีมันหนินมันพวกท่าน วันนี้เรามารู้จักสรรพนามเพิ่มกันอีก3ตัวค่ะ แต่3ตัวนี้นะคะ แม้ว่าตัวอักษรจะแตกต่างกันนะคะ เขียนไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าการออกเสียงแบบเดียวกันเลยค่ะ ก็คือคำว่าทาค่ะ ออกเสียงว่าทานะคะ ถ้าเราดูในชื่อหัวข้อของตอนนี้นะคะ หรือว่าดูที่รูปของโปรไฟล์ก็จะเห็นทาทั้ง3ตัวนี้เลยค่ะ เราซื้อแนะนำให้ดูเนื้อหาในช่องรายละเอียดไปด้วยนะคะ จะได้ฟังเหล่าสื่อเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราดูที่ช่องรายละเอียดหรือหัวข้อก็ตาม หรือว่ารูปโปรไฟล์ก็ตามนะคะ เราจะเห็นตัวอักษรทาตัวที่1นะคะ จะเขียนแบบนี้นะคะ ส่วนทาตัวที่2ก็เขียนแบบนี้ และทาตัวที่3ก็เขียนอีกแบบหนึ่งเลย แต่พินอินสำหรับ3ตัวอักษรที่แตกต่างกันนี้นะคะ เขียนเหมือนกันและออกเสียงเดียวกันค่ะก็คือ T กับ A นะคะ สระก็คือ A พยัญชนะคือตัว T ค่ะ เสียงวรรณยุกต์นะคะ เป็นเสียงที่1วางไว้อยู่บนตัวอักษร A ค่ะ จะอ่านออกเสียงแบบนี้นะคะ เธออาทา เธออาทา ทาทั้ง3ตัวนี้นะคะ มีความหมายว่ายังไง เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ทาตัวแรกนะคะดูตามรายละเอียดได้เลยนะคะทาตัวนี้หมายถึงเขาผู้ชายค่ะ ส่วนทาตัวที่2นะคะเขียนลักษณะหน้าตาตัวอักษรจะเป็นแบบนี้นะคะสังเกตข้างซ้ายจะแตกต่างกันกับทาตัวแรกใช่ไหมคะ ทาอย่างนี้จะใช้กับเขาผู้หญิงนะคะใช้แทนสรรพนามบุรุษที่3ที่เป็นผู้หญิงค่ะ ส่วนทาตัวสุดท้ายนะคะเขียนแตกต่างจากเพื่อนหมดเลยนะคะทาตัวนี้นะคะจะใช้กับสัตว์หรือว่าสิ่งของค่ะแปลว่ามันนั่นเองนะคะ อย่างที่เราพอจะทราบไปอยู่แล้วนะคะเราสามารถจะเพิ่มคำว่าเมินไว้หลังคำสรรพนามได้นะคะการเพิ่มคำว่าเมินเข้าไปจะเป็นการทำให้สรรพนามอันนั้นหรือว่าคนนั้นเนี่ย มีความเป็นพหูพจน์หรือว่ามีมากกว่า1ชิ้นหรือ1คนนั่นเองค่ะ อย่างจำได้ไหมคะหนีก็คือคุณใช่ไหมคะถ้าเราใส่เมินเข้าไปเป็นหนีเมินก็แปลว่าพวกคุณนะคะก็คือมีคุณมากกว่า1คนเราพูดถึงคุณหลายๆคนพร้อมๆกันเราจะใช้แทนว่าหนีเมินแทนที่จะเรียกว่าหนีอย่างเดียวนะคะหรือว่าหวอฉันถ้าเราเติมคำว่าเมินเข้าไปเป็นหวอเมินก็คือพวกเราใช่ไหมคะก็คือมีฉันและคนอื่นๆด้วยนะคะหวอเมินก็คือพวกเรา แต่นี้ถ้าเราเติมเมินเข้าไปที่ทาทั้ง3ตัวนี้นะคะความหมายก็คือให้ดูข้อที่4นะคะใน สคริปต์ที่เราซื้อลงไว้ในช่องรายละเอียดนะคะ他们ตัวแรกนะคะก็จะหมายถึงเขาทั้งหลายนะคะพวกเขาทั้งหลายในที่นี้จะรวมถึงเป็นผู้ชายทั้งหมดทุกคนเลยหรือว่าจะมีชายกับหญิงรวมกันก็ได้ค่ะเราจะเลือกใช้他们ตัวนี้นะคะถ้าเราพูดถึงเขาทั้งหลายที่มีทั้งคนผู้หญิงและคนผู้ชายด้วยเราก็จะใช้他们ตัวนี้ค่ะหรือว่าถ้าเป็นชายล้วนก็ยิ่งต้องใช้他们ตัวนี้ใหญ่เลยค่ะ ส่วนตัวที่2ที่เราเห็นนะคะ他们ตัวนั้นจะใช้เฉพาะ เขาทั้งหลายที่เป็นผู้หญิงล้วนเท่านั้นค่ะยกตัวอย่างนะคะอย่างเรา เรียกคณะพยาบาลซึ่งเป็นผู้หญิงล้วนหมดเลยนะคะเราก็จะเรียกเขาว่า他们ก็คือพวกเขาทั้งหลายหรือว่าพวกเธอทั้งหลายนั่นเองค่ะ ส่วน他们ตัวสุดท้ายนะคะเราจะใช้กับสิ่งของหลายๆสิ่งหรือว่าสัตว์หลายๆตัวใช่ไหมคะก็จะแปลว่าพวกมันทั้งหลายค่ะ และที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันถ้าเราใส่คำว่าเตอะเข้าไปที่สรรพนามอย่างเช่นวอเตอะก็หมายถึงของฉันนะคะเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ เตอะตัวนี้นะคะหมายถึงแสดงความเป็นเจ้าของว่าเป็นของฉันหรือว่า ถ้าบอกว่า วอมันเตอะก็แปลว่าของพวกเรานะคะอันนี้เป็นบทเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะตอนนี้เราก็ยังสามารถใส่เตอะไว้หลังทาที่เราเรียนในวันนี้ก็ได้นะคะ ทาเตอะ ทาเตอะตัวแรกก็คือของเขาผู้ชายใช่ไหมคะทาเตอะตัวที่สองหมายถึงของเขาผู้หญิงดูที่ข้อ5นะคะทุกคน และทาเตอะ ตัวสุดท้ายก็แปลว่าของมันค่ะ เราซื้อจะขอยกตัวอย่างอันนี้ให้ฟังนะคะ จะมีคำนามเพิ่มเติมมาอีก3คำค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ ดูตามเหล่าซื้อด้วยค่ะ他的领带领带นี้นะคะ เป็นคำนามนะคะ หมายถึงเน็กไทค่ะ他的领带ก็คือ เน็กไทของเขาผู้ชายค่ะ他的领带ต่อไปนะคะ他的裙子他的裙子裙子หมายถึงกระโปรงค่ะ เราจะใช้ทาตัวนี้นะคะ แสดงว่าเป็นกระโปรงของหล่อน หรือว่ากระโปรงของเขาผู้หญิงนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ他的尾巴他的尾巴尾巴หมายถึงหางค่ะ尾巴หางนะคะ ก็จะเป็นหางของใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นหางของมันใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเป็นคนคงไม่มีหางนะคะ他的尾巴หางของมันค่ะ จบแล้วนะคะ บทเรียนสำหรับวันนี้นะคะ สั้นๆ ง่ายๆสำหรับผู้เรียนในระดับต้นทุกๆวันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาฝึกออกเสียงพร้อมเหล่าซือแล้วก็ทบทวนบทเรียนกันค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวอ่านตามเหล่าซือนะคะ ฝึกอ่านกันค่ะ ระหว่างอ่านนะคะ เหล่าซืออยากให้ดูตัวอักษรตามไปด้วยค่ะ ในสคริปต์ข้างล่างนะคะ ที่อยู่ในช่องรายละเอียดนะคะ เราจะได้จำตัวอักษรได้ด้วย พร้อมนะคะ ไปกันเลย คำที่1ทา ทา ทา เขาผู้ชาย คำที่สอง ทา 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 เขาผู้หญิง คำที่สาม ทา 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 มัน ทั้ง3ตัวนี้ออกเสียงเดียวกันค่ะ พินอินเขียนว่าเธออาทานะคะ ก็คือ T กับ A แล้วก็เสียงที่1ค่ะ ไปดูคำที่4นะคะ ถ้าเราใส่คำว่าเหมินเข้าไปนะคะ จะได้คำว่าท่าเหมินตัวแรกนะคะท่าเหมิน ท่าเหมินแปลว่าเขาทั้งหลายนะคะ ใช้กับผู้ชายล้วนหรือว่าชายและหญิงค่ะ ตัวที่สองค่ะท่าเหมิน ท่าเหมิน ท่าเหมิน พวกเขาทั้งหลายสำหรับหญิงล้วนนะคะ และสุดท้ายค่ะท่าเหมิน ท่าเหมิน ท่าเหมิน พวกมันทั้งหลายค่ะ ใช้กับสัตว์หรือสิ่งของที่มีมากกว่า1ตัวหรือว่า1ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อที่ข้อ5กันเลยนะคะ คำที่1คือคำว่าท่าเตอะ ท่าเตอะ ท่าเตอะ ของเขาผู้ชาย คำที่สองท่าเตอะ ท่าเตอะ ท่าเตอะ ของเขาผู้หญิง และคำสุดท้ายท่าเตอะ ท่าเตอะ ท่าเตอะ ของมันค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะท่าเตอะหลิงใต้ ท่าเตอะหลิงใต้ เน็กไทของเขาผู้ชาย วลีที่สองค่ะ他的裙子他的裙子กระโปรงของเขาผู้หญิงหรือกระโปรงของหล่อน สุดท้ายค่ะ他的尾巴他的尾巴หางของมันค่ะ จบแล้วนะคะ บทเรียนบทที่ 4 ของเราสำหรับระดับต้นค่ะ วันนี้นะคะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมปีใหม่นี้นะคะ เร็วมากเลยนะคะ เวลาผ่านไปแล้วเราเรียนมาแล้วทั้งหมด 4 บท เราจะขอสรุปบทเรียนที่เราเรียนในเดือนนี้ทั้งหมดนะคะ ให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นคำสรรพนามทั้ง 4 สัปดาห์เลยนะคะ ที่เราเรียนมา ก็จะมีคำว่าหนีหนีแปลว่าคุณใช่ไหมคะหนีมันหนีมันพวกคุณค่ะ สัปดาห์ที่2ของเดือนนี้ที่เราเรียนก็คือคำว่าหนินหนินแปลว่าท่านหนินมันพวกท่าน สัปดาห์ที่3นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองค่ะ我ฉัน我ถ้า我们我们พวกเรา และวันนี้นะคะที่เราเรียนไปมีทาทั้งหมด3ตัวนะคะทาตัวแรกก็คือเขาผู้ชายทาตัวที่2เขาผู้หญิงและทาตัวที่3แปลว่ามันค่ะ และสำหรับคำว่าเขาทั้งหลายนะคะก็มีให้เลือก2แบบค่ะถ้าเป็นผู้ชายล้วนนะคะหรือว่าผู้ชายและผู้หญิงรวมกันทั้งหมดเราก็จะใช้คำสรรพนามใส่คำว่าเมินเข้าไปหลังทาที่แปลว่าเขาผู้ชายค่ะคำว่าทาเหมินแปลว่าเขาทั้งหลายค่ะเป็นผู้ชายล้วนหรือว่าผู้ชายและหญิงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงล้วนนะคะเขาทั้งหลายตัวนี้จะต้องใช้ทาผู้หญิงบวกคำว่าเมินค่ะทาเหมินแปลว่าเขาทั้งหลายนะคะแต่ถ้าเป็นสิ่งของหลายๆสิ่งหรือว่าสัตว์หลายๆตัวนะคะเราก็จะใช้คำว่าทาที่แปลว่ามันนะคะบวกคำว่าเมินเข้าไปทาเหมินแปลว่าพวกมันทั้งหลายค่ะ นั่นก็คือบทเรียนทั้งหมดที่เราเรียนกันในเดือนนี้ในระดับต้นนะคะทั้งหมดมี4บทเป็นคำสรรพนามทั้งหมดเลยอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะและกลับมาเดือนหน้ามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมในระดับต้นกันต่อค่ะ好了，这就是今天的课了。感谢大家收听，跟杨老师学中文。我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ下次再见。